สู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมซะ ค่ายญี่ปุ่นยอมหันหน้าจับมือจีน เร่งพัฒนา อี วี หลังยอดขายรถน้ำมันตกต่ำลงทั่วทั้งโลก โอ้โห วันนี้ค่ายญี่ปุ่นยอมกลืนน้ำลายตัวเองจับมือจีนซะแล้ว เพราะว่าสู้เรื่องของ อี วี ไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะสามารถแอดไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย พบกับผมเวลอีกเช่นเคยกับข่าวรอบโลก อี วี Daily อี วี News นะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว หากพูดถึงยอดขายรถยนต์น้ำมันทั่วทั้งโลกวันนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงขาลงนะฮะ เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าไม่ทั้งอเมริกาตลาดใหญ่ๆ ยุโรปและจีนนะครับกำลังเปิดรับนะเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของกระแสยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับแน่นอนนะค่ายที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะส่งออกรถยนต์น้ำมันมากอันดับหนึ่งของโลกนะก็คือค่ายญี่ปุ่นอย่างโตโยต้านี่เองนะครับซึ่งวันนี้นะกำลังถูกเบียดคู่คี่นะด้วยกระแสรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับต้องบอกว่ากลุ่มตลาดรถยนต์นะฮะมันไม่ใช่มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะมันมีเท่าเดิมนะครับพอวันนี้นะแทนที่เขาจะไปออกรถน้ำมันนะครับแล้วเขาไปเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแทนตลาดของเขาก็จะหายไปนะคนก็จะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะวันนี้ต้องยอมรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะดีไซน์นะครับเทคโนโลยีและราคาทำให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับซึ่งวันนี้นะค่ายญี่ปุ่นเองก็ยอมรับแล้วว่าเอ้ยวันนี้สู้จีนได้ค่อนข้างยากนะครับล่าสุดนะครับต้องบอกว่าทางโตโยต้านะครับได้มีการจับมือนะครับกับ BYD นะที่จะคลอดรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับในเมื่อวันนี้นะสู้ไม่ได้ก็จับมือเป็นพวกกันซะเลยนะครับซึ่งทางโตโยต้านะครับได้มีการยืนยันว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Sport Crossover นะที่ร่วมกันผลิตกับทาง BYD ยักษ์ใหญ่ อี วี เบอร์หนึ่งของจีนนะครับและจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะตัวคอนเซปต์เนี่ยเขาบอกว่าทำออกมาแล้วนะเปิดทั้งฝั่งจีนนะครับแล้วก็ยุโรปนะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าโอ้โหวันนี้นะโตโยต้านะค่ายญี่ปุ่นหลายคนก็บอกว่าเอ้ยนะฮะเคยเป็นเบอร์หนึ่งมาพอวันนี้กระแส อี วี มานะครับเราก็จะเห็นว่าโอ้โหจีนเนี่ยมานะครับถ้าอย่างดูจากยอดขาย Motor Expo ที่ผ่านมานะอันดับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยคือเป็นค่าย อี วี จากจีนแทบทั้งนั้นเลยนะก็จะเห็นว่าโอ้โหกระแส อี วี มานะครับซึ่งวันนี้นะทางโตโยต้าเองนะก็มองว่าเฮ้ยถ้าเขาเนี่ยยังแข่งซะอย่างนี้เนี่ย เขาอาจจะสู้ได้ยากนะ อย่างเจ้าตัว bZ4x นะ โตโยต้าก็เคยทำขายในประเทศไทยนะครับ แต่ก็สู้เรื่องของราคาและดีไซน์สมรรถนะเนี่ยคือสู้จีนไม่ได้นะครับ ก็เลยจับมือกันนะ อย่างเจ้าตัว Toyota Sport Crossover คันนี้นะครับ ผลิตโดยนะครับ BYD Toyota อี วี Technology นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ร่วมทุนกับ BYD นะ Toyota ร่วมทุนกับ BYD นะครับ ผู้ผลิต อี วี ชั้นนำของจีนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโตโยต้านะครับก็ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะที่รู้กันก็คือ บี bZ4x แล้วก็มี บี ซี ทรี นะที่เป็นรถเก๋งซีดานไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็คือระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะก็ให้ทาง BYD เป็นคนทำให้นะครับ แต่ซึ่งต้องบอกว่าตัวที่ทำออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ที่ใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า อี ที เอ็น จี เอ นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ Toyota ออกแบบมา แต่มันอาจจะไม่ได้รองรับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าสักเท่าไหร่นัก สมรรถนะก็เลยออกมาได้ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bZ4x หรือ Lexus อาร์ แซด สี่ห้าศูนย์ อี นะก็จะเห็นว่าโอ้โหการกินพลังงาน consumption นี่สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เลยกลายเป็นว่าอ่ะหลังจากนี้นะถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มร่วมกันนะครับ แถมใช้ขุมพลังแน่นอนครับก็คือใช้เรื่องของแบตเตอรี่นะของ BYD นะอย่างเจ้าตัว Blade แอล เอฟ พี นะของทาง BYD ซึ่งต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ สำหรับเจ้าตัว Concept Sport Crossover ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นดีไซน์โดย Toyota เองนะสำหรับใครที่เป็นสาวกนะบอกรอได้เลยนะนี่คือดีไซน์ล่าสุดเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งขนาดมิติตัวรถนะฮะจะอยู่ใน segment เทียบเท่ากับ Tesla Model Y หรือ Hyundai Ioniq หก นะครับ เป็นรถ ห้า ประตูทรง เอส ยู วี นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับที่นั่งแถว สอง จะกว้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเก็บของจะค่อนข้างได้เยอะมากนะฮะ ถ้าใครดูจากตัว Tesla Model Y มานะครับ โดยตัวนี้นะคาดหวังว่าจะเป็น หนึ่ง ใน ห้ารถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวใหม่ในยุโรปปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งนะครับ Toyota มองว่าเนี่ยตัวเนี้ยทำออกมานะครับจะได้สัดส่วนนะฮะคาดหวังอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดขายทั้งหมดในตลาดนะที่ทำออกมานะของ Toyota นะก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า แสนคันต่อปีนะครับ ซึ่งผมว่าโอ้โหคาดหวังค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากตัว Sport Crossover แล้วนะ Toyota ก็วางแผนต่อนะครับว่าจะทำเจ้าตัว Concept Urban เอส ยู วี นะครับเป็นตัวที่จะเอามาแข่งอย่างเจ้าตัว Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะหรือประมาณ บี เอส ยู วี นะครับซึ่งก็จะเอามาหลังจากตัวแรกนะอีก สอง ปีถัดไปนะครับก็ต้องมารอติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงทำราคาออกมาสู้ค่าย อี วี จีนได้ไหมนะครับนอกเหนือจากโตโยต้าแล้วนะครับวันนี้นะก็มีอีกค่ายหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็แอบตกใจนะเป็นค่ายมามืดมาแรงนะแล้วก็เป็นค่ายญี่ปุ่นแรกๆเลยที่ทำรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับแน่นอนนะก็คือค่ายนิสสันนี่เองนะครับซึ่งนิสสันนะครับก็เตรียมส่งออกรถยนต์ไฟฟ้านะที่พัฒนาโดยจีนนะครับ แล้วก็ทำตลาดออกไปทั่วทั้งโลกนะครับ ซึ่งนิสสันเองก็ได้ทำข้อตกลงกับมหาลัยซินหัวนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของจีนนะ เพราะวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ supply chain เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจีนเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้ผลิตแบตเตอรี่นะ เบอร์ต้นๆของโลกก็เป็นจีนแทบทั้งนั้นเลยนะครับ แน่นอนนะพอว่าพอพูดถึง อี วี supply chain เนี่ยจีนทำราคาได้ค่อนข้างถูกนะครับ ดังนั้นนะนิสสันก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยไหนๆก็จะผลิต อี วี จีนขายทั่วโลกแล้ว น่าจะนะเอาความเป็นแบรนด์ของนิสสันบวกกับเรื่องของแบตเตอรี่ระบบ e-power e-power train ทั้งหลายที่เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยของจีนมาใส่ทั้งหมดเพื่อทำให้ราคาแข่งขันกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโลกได้นะครับ อย่างตอนนี้นะฮะต้องบอกว่านิสสันเองนะครับก็แป๊กไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ แป๊กอย่างเจ้าตัวนิสสันลีฟนะเทคโนโลยีก็เก่าไปหน่อยนะครับแต่ยังตัวที่เขายังทำตลาดอยู่นะก็จะเป็นเจ้าตัวนิสสันอาริยะนะครับ เอส ยู วี ไซส์กลางนะซึ่งต้องบอกว่าโอ้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะแต่ราคาแรงไปสักนิดนึงนะครับ ทางนายมาซาชิมัตสึยามะนะฮะรองประธานนิสสันมอเตอร์นะฮะและประธานนิสสันไชน่านะครับได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวในกรุงปักกิ่งนะครับว่านิสสันเองกำลังพิจารณาที่จะมุ่งเป้านะฮะทำตลาด อี วี กลุ่ม mass นะซึ่งหวังว่าจะแข่งขันกับเจ้าถิ่นอย่าง BYD ได้นะครับโอ้โหช่างอาจหานะอย่างที่เรารู้กันว่าวันนี้ อี วี ค่ายญี่ปุ่นราคาแพงกว่าค่ายจีนค่อนข้างเยอะนะครับแถม BYD นะเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่อันดับสองของโลกอีกต่างหากนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นว่าค่ายต่างประเทศนะที่มาตั้งในจีนเนี่ยก็หวังที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับก็ผลิตจากจีนค่อนข้างเยอะนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Ford นะครับที่กำลังขยายนะตั้งฐานแล้วก็ทำตลาดส่งออกไปนอกประเทศจีนนะครับโดยใช้ทรัพยากรที่สำคัญนะที่ราคาถูกที่สุดอย่างแบตเตอรี่นะเพราะจีนเนี่ยทำแบตเตอรี่ได้ถูกนะครับซึ่งวันนี้นะฮะหากมองกลับมาที่นิสสันเองนะนิสสันเนี่ยเขาบอกว่าเขามีตลาดในจีนเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในห้าของยอดขายทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้หรือตีเป็นประมาณ สองจุดแปด ล้านคันในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมานะครับพอวันนี้นะกระแสเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ามานะครับเราก็เห็นว่าแบรนด์จีนทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับฟีเจอร์ดีราคาถูกนะครับพวกรถน้ำมันเนี่ยคนก็จะนิยมน้อยลงนะโดยเฉพาะแบรนด์ต่างประเทศวันนี้คนไม่ติดแบรนด์แล้วนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆนะติดลบลงเรื่อยๆนะครับทำให้วันนี้นะเราเห็นว่าผู้ผลิตนะต่างชาติโดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นที่อยู่ในในจีนนะครับกำลังเจอกำลังเจอความยากลำบากและความท้าทายครั้งใหญ่นะครับเราก็จะเห็นว่าอย่างมิตซูบิชิก็ปิดตัวไปแล้วนะครับเพราะว่าต่อให้ทำ อี วี ออกมาก็สู้แบรนด์จีนไม่ได้นะครับ Honda ก็เริ่มปลดพนักงานมาบางส่วนเพื่อลดต้นทุนนะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่สู้อยู่นะไม่ว่าจะเป็น Toyota นะครับแล้วก็นิสสันนะก็พยายามที่จะเร่งนะครับสู้นะครับกับตลาด อี วี นะครับเพราะว่าต้องเป็นตลาดที่แข่งขันกันดุเดือดมากๆเลยนะครับทางนิสสันเองนะฮะก็มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยร่วมกับทางมหาลัยซินหัวอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขามุ่งเรื่องของการพัฒนาวิจัยรถยนต์ไฟฟ้า รวมกระทั่งโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชาร์จให้เร็วขึ้นนะครับ การรีไซเคิลแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเขาก็มีความร่วมมือมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ แถมนิสสันเองก็ยังมีเทคโนโลยีที่เขาทำออกมาเจ้าแรกๆของญี่ปุ่นนะ อย่างนิสสันลีฟนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้นะ แต่ก็อาจจะช้าไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ต่อยอดนะ แต่เขาก็ยังมีตัวหน้าล่าสุดนะ อย่างเจ้าตัวนิสสันอาริยะนะ ที่เป็น เอส ยู วี ไซส์กลางนะครับ แต่ก็ราคาสูงอยู่นะครับ ถ้ามาผลิตในจีนจริงๆนะนะครับ เอา ดี เอ็น เอ ของนิสสันมานะครับ เอาต้นทุนเรื่องของ power train นะครับ แบตเตอรี่นะครับของจีนแล้วทำราคาลงมาได้นะ ผมมองว่านิสสันยังมีสาวกที่รอนะ ยานยนต์ไฟฟ้าค่ายญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับค่ายญี่ปุ่นวันนี้นะที่เคยเป็นแชมป์รถน้ำมันในอดีตนะครับ ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ว่าวันนี้สู้ อี วี จากจีนไม่ได้นะครับ ในเมื่อสู้ไม่ได้ก็จับมือเป็นพวกเสียเลยนะฮะ จะได้ใช้ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นระบบ power train ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะ ซึ่งจีนทำได้ถูกนะครับ ก็เลยหวังว่าเอ้ยการจับมือครั้งนี้จะทำให้ค่ายญี่ปุ่นสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกนะ จากการใช้ต้นทุนทรัพยากรของจีนได้นะครับ เพราะยังมีตลาดที่เป็นตลาดจีน ตลาดโลกที่ยังเดิมพันอยู่นะ ต้องบอกว่าใหญ่มาก เพราะวันนี้ตลาด อี วี เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับค่ายญี่ปุ่นที่ไปจับมือกับ อี วี จีนนะเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมา คิดว่าราคาจะสู้ได้ไหม เทคโนโลยีจะสู้ได้หรือเปล่าหรือจะเอาอะไรมาสู้กันดีนะครับ สามารถแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีเรื่องราวอัปเดตที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ